สวัสดีทุกคนเห็นมันมีตากิ่งตรงนี้งอกออกมานะครับ ผมก็จะใช้ตรงนี้กับข้างหลัง นะนี่ นี่คือเชอรี่แคระนะครับ ก็ จะใช้ตากิ่งทำ เป็น สร้างสร้างเป็นบอนไซต่อไปนะครับ อาจจะไม่แบบ หนึ่งสองสาม อาจจะเป็นแบบ กิ่งออกธรรมชาติธรรมชาตินะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะใช้เวลาจะใช้ก็จะตัดตรงนี้ออก แล้วก็ให้ตัวนี้เป็นกิ่งกิ่งที่หนึ่งอันเล็กๆ แล้วตรงนี้จะเป็นลำต้น ลำต้นก็จะอยู่ช่วงนี้แหละ ก็จะมีกิ่งตรงนี้งอกออกมาอยู่เดี๋ยวเราตัดตรงนี้ออกก็จะเห็น แต่ตอนนี้ยังไม่ ยังไม่เอ่อ ยังไม่ตัดเพราะว่าเราอยากให้แตกออกมาดังนั้นเราก็เบรกใบตรงนี้ออก เบรกกิ่งตรงนี้นะ เบรกกิ่งออก ตัด ตัดเพื่อให้เขาแตกข้างล่าง ตัด ตัดเพื่อให้เขาแตกข้างล่าง ถ้าเราถ้าเราไม่ตัดนะกิ่งข้างล่างก็จะไม่โต พอพอกิ่งไม่โตมันก็จะค่อยๆเหี่ยวแห้งไป มันจะเสียเวลานะครับ ดังนั้นเราก็เบรกไปก่อนเลย เบรก เบรกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเราตัด เบรกข้างบนข้างล่างก็จะงอกขึ้นมา ข้างล่างก็จะงอกขึ้นมา ให้เราเห็น อาจจะเบรกให้สั้นกว่านี้ก็ได้ แต่พอแล้วล่ะเบรกแค่นี้แหละ เนี่ยเราจะใช้แค่ตรงนี้ เป็นจิ๋วๆของเรานะ กิ่งที่หนึ่ง อันนี้ก็กิ่งนี้ยังไม่มีกิ่งงอกออกมานะตรงนี้นะ แต่คิดว่าถ้าตัดตรงนี้นะมันก็จะงอกออกมา โอเค เริ่มละ เริ่มงอกตรงนี้เริ่มงอก กิ่งนี้ก็อาจจะใช้กิ่งนี้ด้วยอะไรเงี้ย ดูก่อนนะครับ ดูความเหมาะสมก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ